สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขอบคุณคุณก๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งไพ่มาให้เค้กนะคะ ก็ถ้าใครสนใจไพ่เนี่ยเข้าไปดูได้ที่ช็อปนะคะ หรือว่าที่เพจ Facebook นะคะ The Chubby Tarot นะคะ วันนี้ก็ใช้สำรับนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารักมาก The Empress เนาะอ้วนกลมอ้วนกลมเอ้ยน่ารักมาก chubby มากนะคะ คือเอาจริงๆนะหน้าเหมือนเค้กเลย <laughs> หน้าเหมือนเค้กตอนยิ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เค้กมีเหนียงนะ อันเนี้ยแต่ว่าคุณ Empress เขาไม่มีเหนียง <laughs> มาเดี๋ยวเราสับให้นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดออกมาครึ่งนึงแล้วถามเป็นแบบให้เขาเล่าเรื่องราวอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนเนาะเผื่อมีอะไรอัปเดตนะคะ มาดูกัน ถ้ามีอะไรที่น่าถามเพิ่มเดี๋ยวเค้กจะเปิดไพ่ให้นะคะ โอเค ตัวเขานะคะ ไม่ค่อยอยากจะพูดคุยกับคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณอะไปคุยกับคนอื่น หรือว่ามีคนอื่น หรือแอบทำอะไรลับหลังเขาโดยที่ไม่บอกเขานะคะ ในขณะที่คุณอะมีการแสดงออกแบบนั้นจริงๆ คือคุณทำให้เขารู้สึกว่า 1 คุณคุยกับคนอื่น 2 คุณอาจจะมีคนอื่น 3 คุณแอบไปทำอะไรที่เขาไม่ชอบลับหลังเขา แค่ขอไพ่ขยาย 7 ดาบหน่อยนะคะ อ๋อ ทำไมล่ะ ไหนดู โอเค คุณแอบไปทำอะไรมา อันนี้เค้กถามจริงๆ คุณแอบไปทำอะไรมา คุณ อันเนี้ยเค้กไม่รู้นะว่าคุณไปทำอะไรมา แต่เค้กรู้แค่ว่าคุณน่ะ รักเขามาก รักเขามาก เห็นเขาเป็นเนื้อคู่ อยากมีเขาเป็นคู่ชีวิตอะไรเงี้ย ดังนั้นคุณเลยขี้เกียจรอ คุณเลยอยากหาทางลัด ไอ้ทางลัดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ไหนยอมรับมาซิว่าทางลัดที่ว่าคืออะไร ไปทำอะไรมา ไปมูมาหรอ ไปดูดวงมา ไปทำอะไร ขอพรไปทำอะไรมา ซึ่งเครู้สึกว่ามันเป็นการทำอะไรที่ ไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ไม่ดีนะคะ เท่าที่สัมผัสได้จากไพ่นะ แต่ว่าคุณไปหาทางลัดมาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไพ่บอกว่าคือ energy ที่คุณแสดงออกมา หรือว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะแสดงออกมา แต่ว่ามันเป็น energy อะคนตัวเขาอะค่ะสัมผัสได้ เหมือนคุณไปทำอะไรสักอย่างมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขาไม่ไว้ใจนะคะ <laughs> คุณมองหาทางลัดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ โอเค <laughs> อ๋อ อ่ะ <laughs> ขำว่ะ โอเค คือเขาไม่ไว้ใจคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่เค้กพูดไปอะว่าเขารู้สึกว่าคุณคุยกับคนอื่นมีคนอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง คุณในที่เนี้ยคือตามไพ่นะคุณมีแต่เพื่อนคุณไม่ได้คุยเผื่อเลือกขนาดนั้นแบบทุกคนเป็นเพื่อนคุณจริงๆคือ จุดสนใจของคุณยังเป็นคนนี้อยู่คือยังเป็นเขาอยู่อะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าไม่เอาอ่ะทำไมคุณต้องคุยกับคนอื่น แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอาจริงนะเขาอาจจะแอบไปถามใครมาหรือแอบดูดวงหรือแอบ ไปถามใครสักคนหนึ่งอะที่เป็น feminine เป็นผู้หญิงเพศหญิงอะว่า คุณน่ะมีแฟนแล้วหรือยังคุณไปมีคนอื่นแล้วจริงๆเหรอคุณไปไหนมาคุณไปทำอะไรมาคุณไปมูมาเหรอคุณไปทำอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับเขามาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาสงสัยเขาไปถามคนคนนี้มาอาจจะเป็นผู้หญิงเพศหญิงอะหรือเป็นเพื่อนที่เขามีร่วมกันกับคุณอะไรเงี้ยแต่ถามคนคนเนี้ยเอาจริงๆเป็นเพศใดก็ได้นะคะเพศหมายถึงว่าเพศสภาพแบบเพศใดก็ได้แต่ว่า energy เป็น feminine feminine คือ energy ผู้หญิงอะค่ะประมาณนั้นเขาไปถามคนคนนี้มาว่าคุณไปทำอะไรมา <laughs> คือคุณก็มีแต่คุณมีแต่เพื่อนนะคะคือคุณไม่ได้มองคนเหล่านั้นน่ะนอกจากเขาอะนะคือคุณไม่ได้มองคนเหล่านั้นว่าเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณคุยกับทุกคนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้เขารู้สึกว่าเขาดีไม่พอสำหรับคุณแล้วเขาก็ไม่อยากจะแข่งกับใครด้วยถ้าคุณมีคนคุยเยอะในขณะที่ตัวคุณก็รู้สึกเหมือนกันกับเขารู้สึกเหมือนกันเลยค่ะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณคุณไม่ตรงสเปคเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณน่ะรักเขาจริงๆนะแต่ทำยังไงได้เราไม่ตรงสเปคเขาอย่างเงี้ยคือทั้งคู่อะรู้สึกว่าอยู่ใน energy ที่คล้ายๆกับ low self esteem นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาอะอยากคุยกับคุณนะอาจจะพิมพ์ข้อความแล้วกดลบอะไรเงี้ยไม่ได้ส่งมาอะไรเงี้ยค่ะในขณะที่ตัวคุณน่ะยังรักเขาอยู่เต็มเปี่ยมเลยแต่แบบพยายามทำเป็นไม่สนใจทำเป็นหันหลังให้แต่จริงๆแล้วอะก็ยังแอบปักไม้ยืนรออยู่นะไม่ได้เดินไปไหนอะไรเงี้ยแค่แบบเงียบๆนิดนึงเพราะก็ไม่รู้ว่าถ้าทักไปเขาจะอยากคุยคุณหรือเปล่าแต่แค่รู้สึกว่าตัวคุณไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ เขาอะพยายามที่จะทำนั่นทำนี่ทำให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลาเพื่อไม่ให้คิดถึงเรื่องคุณไม่ให้คิดมากนะคะแต่คิดไม่ได้รู้สึกนะว่าเขาคุยกับคนอื่นนะคะคือถึงจะเป็นไพ่ Seven of Cups เนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแค่รู้สึกว่าเขายุ่งกับเรื่องงานออกกำลังกายทำนั่นทำนี่มากกว่าที่จะไปเปิดใจคุยกับคนอื่นเพราะว่าเค้กรู้สึกได้ถึงความเขานะเค้กรู้สึกได้ถึงความไม่ไว้ใจคนเขาดูไม่ไว้ใจใครดังนั้นจะให้เขาคุยเล่นมั่วๆกับใครอย่างเงี้ยเขาไม่คุยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะคุณก็มั่นคงมากไม่เปิดตัวเลือกเลยถึงจะมีเพื่อนเยอะมีใครเข้ามาคุณก็ไม่เปิดตัวเลือกใจคุณอยู่กับคนนี้นะคะ ตัวเขาอะ พยายามที่จะบอกตัวเองว่าคุณไม่ใช่หรอกหมายถึงว่าคุณไม่ใช่เนื้อคู่หรอกคุณไม่ใช่ว่าที่แฟนเขาหรอกคุณไม่ใช่คนที่เขาจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตหรอกไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณอะไรเงี้ย เขาพยายามที่จะบังคับจิตใจสะกดจิตตัวเองว่า มันคงไม่ใช่คุณต้องไม่ใช่คุณมันต้องไม่ใช่คุณมันต้องไม่ใช่คนนี้ไม่เราอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราทำงานเรามีเพื่อนเราอยู่ได้ไม่มี คือเขาพูดกับตัวเองในเชิงที่ว่าเขาคิดกับตัวเองอะนะในเชิงที่ว่าไม่มีคุณชีวิตเขาก็อยู่ได้เขาพยายามมากนะคะ ในขณะที่คุณก็โอเคงั้นก็เราก็ต้องแสดงออกว่าเราก็อยู่ได้เหมือนกันโดยที่ไม่มีเขา คุณก็พยายามมีความสุข แต่คุณมีความสุขจริงๆ คือคุณพยายามที่จะมีความสุขแล้วคุณมีความสุขจริงๆ ในขณะที่เขาพยายามที่จะมีความสุขแต่ มันเป็นแค่ภาพที่ดูแบบโอเค แต่จริงๆในใจไม่มีความสุขนะคะ เขาพยายามที่จะไม่ control สถานการณ์นะ พยายามที่จะไม่ควบคุม พยายามที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแบบ ตามธรรมชาติอะไรเงี้ย เรื่องระหว่างคุณกับเขาก็ตาม เรื่องใดๆก็ตาม แต่เอาจริงๆนะเขาทำไม่ได้ เพราะมันเป็นนิสัยเขา เครู้สึกว่าเขาอยากควบคุม ถ้าเขาควบคุมคุณได้เขาคงทำ เขาอยากคุยกับคุณนะว่า ไปทำอะไรมา หรือเจอกับใครอะไรยังไง คือถ้าเขาจะขอให้รอเนี่ย รอเขาหน่อยได้ไหม คือเขาอยากควบคุมทุกอย่าง รอให้เขาพร้อม รอให้เขาแบบ มั่นใจมากกว่านี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเขาจะขอคบ แต่ถ้าจะให้เขามาพูดคำพูดเหล่านี้เขาก็ไม่พูดอะค่ะ ไม่ใช่นิสัยอย่างเงี้ย เป็นคนที่ complicated เป็นคนที่ซับซ้อนมากเลยอะในความคิดอะนะ มากไปกว่านั้นอะพยายามที่จะดูเป็นคนชิลๆสบายๆ ไม่มีเรื่องให้เครียด แต่จริงๆคือหน้านิ่วคิ้วขมวด เครียดมากอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น สังเกตได้นะว่าคนเนี้ยน่าจะโทรมนิดนึงในช่วงนี้ คือพักผ่อนน้อยเพราะว่านอนไม่หลับ แล้วเขาอาจจะดูไปออกกำลังกายกินอะไรที่มันแบบกินคลีน healthy นั่นนี่ แต่เขาจะแบบเหมือนกับมีพุงหรือว่าดูแบบกล้ามเล็กลงหรือหุ่นแบบ chubby มากขึ้น คืออวบอ้วนมากขึ้นอะไรเงี้ย คือ เขาเข้าใจ feel คนที่พยายามที่จะทำอะไรที่มันดีแหละ มันดีต่อตัวเอง แต่ว่าใจมันก็ต้องไปด้วยอะค่ะ แต่เขาอะทำสวนทางกันอยู่ตอนเนี้ย มันก็เลยไม่ค่อย work ในขณะที่ตัวคุณน่ะ มาฟังไพ่เค้กแล้วทำให้คุณ happy น้อยลงเหรอ ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกคุณก็ happy อยู่นี่ ไหนดูสิ <laughs> โอเค โอเค ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่า เอ้ย อย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้ปิดคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าใครโอเคที่จะฟังต่อ ขอให้ฟังต่อนะคะ ตัวคุณน่ะ เป็นห่วงเขา แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณอยากช่วยเขาแหละ อะไรที่คุณช่วยได้ แต่ว่าคนเรามันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอะเนาะ ในหลายๆเรื่องนะคะ คุณรักเขาได้อย่างเดียว อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่2ส่งกำลังใจให้เขาได้ อย่างที่เคยพูดมาหลายๆคลิปนะคะ อยากให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็ส่งไปนะคะ แต่คุณทำอะไรแทนเขาหลายๆอย่างไม่ได้ เพราะเขาก็ต้องใช้ชีวิต เขาก็ต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณทำได้คือรักเขา เป็นห่วงเขาอยู่ไกลๆ หรือถ้าคุยกันอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วก็ให้กำลังใจได้นะคะ เห็นไหมชิลๆเลยนะคะ จะได้ถ้าคุณชิล energy คุณจะไม่หม่นหมอง แล้วก็จะไม่คิดมาก ดังนั้นคนที่อยู่รอบข้างคุณก็จะรู้สึกได้ด้วยว่า เออคุณ happy แล้วคนรอบข้างก็จะ happy ไปด้วย ต่างกันกับเขาที่อย่างที่เค้กบอกว่าเขาทำอะไรที่มันสวนทางกับใจตัวเอง มันเลยไม่มีความสุขออกกำลังกายก็ไม่เห็นผลกล้ามไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแบบฟิตกล้ามอะแต่กล้ามไม่ขึ้นเนี่ย <laughs> คิดออกใช่ไหมเออ แต่คราวนี้พอไพ่ Chariot ขึ้นมาเนี่ยเค้กรู้สึกว่าเขาทนไม่ไหว มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า เหมือนมันฝืนใจตัวเองอะค่ะเขาก็ฝืนใจตัวเอง แล้วเค้กรู้สึกว่า การตัดสินใจของเขาต่อจากเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วมันจะเป็นการตัดสินใจแบบที่เหมือนคนไม่คิดหน้าคิดหลังอะ เขาเคยลองนึกภาพคนที่หมดความอดทนแล้วแบบพอกันทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะพุ่งมาหาคุณ เช่น โทรมา อยู่ดีโทรมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวอีก 5 นาทีเจอกันนะ อยู่ใต้คอนโดแหละ อย่างเงี้ย คือเขาจะมาหาคุณเลย หรือจะชวนไปทำอะไรแล้วก็ไปเลย อย่างเงี้ย คือทำอะไรปุบปับมาก แล้วคุณก็จะ ฮะ เหรอ อะไรนะ อยู่นี่แล้วเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะเขาหมดความอดทนกับตัวเอง <laughs> สู้กับเสียงที่มันอยู่ในใจ เสียงที่มันอยู่ในหัวตัวเอง คือทะเลาะกับตัวเองในใจตลอดเลยคนเนี้ย เห็นไหม คือไพ่อะทุกคน ไพ่ไม่โกหกนะ เขารักคุณนะ คือตามไพ่เค้กก็พูดตามไพ่อะเนาะเขารักคุณแล้วเขาก็ชอบคุณจริง ๆ การกระทำและทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วคุณจะแบบ อึ้ง พูดไม่ออกเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าควรจะตอบเขาว่าอะไร ถ้าเขาขอคุณคบแบบเป็นแฟนหรือแบบบอกรักคุณ คุณไม่รู้ว่าคุณจะพูดว่าอะไร จะตอบอะไรคุณจะอึ้ง หน้าแดงแก้มแดงวนไปนะคะ <laughs> เออ เขาจะบอกนะว่าเขาอะอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเยอะ ไม่ได้มีพร้อมนั่นนี่นั่นนี่ แต่เขาพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นนะ วันนี้เราคบกันค่อยๆเรียนรู้กันไปได้ไหม คุณจะบอกเขาในเชิงที่ว่า คุณก็รักเขามาตลอดอะแล้วคุณก็เห็นเขาเป็นแบบเป็นคนที่ดีมากๆแล้ว เป็นคนที่คุณอะคุณรักได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเขามาตลอดดังนั้นน่ะ คุณไม่ได้ต้องการคนที่ perfect คุณต้องการคนที่คุณรักซึ่งก็คือเขาแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย คือเครู้สึกว่าคุณน่ะค่อนข้างชอบเขามาก เออ แล้วก็คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็น King of Pentacles เป็นคนที่สมบูรณ์แบบและ perfect มาก ทั้งที่จริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ perfect ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณรู้ไหมว่าการที่คุณชมเขาชอบเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาแบบนี้ค่ะ มันทำให้หัวใจเขาฟูมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะต้องเจอปัญหากับอะไร หรือ มีหนึ่งในนั้นก็คือแบบเขาต้องทำให้ครอบครัวของคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้อะไรเงี้ย เขาจะไม่ยอมแพ้เลยนะ เพราะเขามีแรงใจซึ่งก็คือคุณ อ๋อ เนี่ยเขาอะรู้สึกว่าความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอะมันเคยเป็นประเด็น มันเคยเป็นอะไรที่ เป็นอุปสรรคสำหรับความสัมพันธ์นี้มาก่อนนะคะสำหรับบางคนเขาอาจจะเคย มีแฟนที่คบกันมานาน หรืออาจจะเคยแต่งงาน หรือมีความแตกต่างกับคุณในเรื่องของอายุที่ต่างกันมาก มีความแตกต่างเรื่องสถานะต่างๆ มันหรืออายุอะไรเงี้ย คือมันเป็นความแตกต่างที่ คนอื่นมองมาแล้วจะคิดยังไงอะไรเงี้ย เขาอะเคยแคร์สายตาคนอื่น แต่ตอนนี้ไม่แคร์แล้ว เพราะอย่างที่เคบอกอะเขาแบบไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรเงี้ย คือเขาต้องการคุณเพราะคุณคือความสุขของเขาไงคิดออกไหม แล้วเครู้สึกว่าคุณอะ รับรู้เรื่องเนี้ยมานานแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่า ทำใจกับสายตาคนอื่นได้เมื่อไหร่ก็มาคุยกับฉันละกันอะไรเงี้ย เครู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่แคร์ ว่าคนอื่นจะคิดจะพูดยังไง คนที่คุณแคร์คือเขา คือตัวเอง คือคนที่คุณรัก คนรอบตัวคุณอะไรเงี้ย ซึ่งทำดีแล้วนะคะทำต่อไปนะคะ เพราะคนอื่นน่ะ ไม่ได้ให้อากาศเราหายใจเนาะ เขาไม่ได้ซื้อข้าวให้เรากิน แล้วก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตกับเรานะคะ เราใช้ชีวิตเราอะไรเงี้ย เราเลือกคู่ชีวิตเนี่ย เลือกแฟนน่ะ คนที่จะทุกข์จะสุขก็คือเรา ดังนั้นคุณเลือกเองได้นะคะ ชีวิตคุณเนาะ เนี่ย ต่อให้มีการสารภาพรักแล้ว คบกันแล้ว เขาก็ยังจะคงว่ะ เขาก็จะยังคงคิดมาก คิดเยอะว่าคนอื่นจะคิดยังไง ครอบครัวคุณจะคิดยังไงกับเขา ครอบครัวเขาจะคิดยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยว่าไป แล้วคราวเนี้ยคือมันห้ามไม่ได้เพราะเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่ เค้กขอใช้คำว่า คุณก็อาจจะคิดเยอะเหมือนกันกับเขา ไม่งั้นคุณคงคุยกันไม่รู้เรื่องอะเนาะ แต่ว่าคุณมีวิธีจัดการตัวเอง คือคุณเป็นคนที่คิด รอบคอบ หรือว่าอาจจะคิด คิดแล้วไม่ได้ล่ำไรอะค่ะ คิดรอบเดียวแล้วจบ แล้วก็จะไม่คิดอีก ปัญหาถูกแก้แล้วก็จะไม่เก็บมาคิดอีก แต่เขาอะแก้ไปแล้วแต่เขาจะยังแบบ ล่ำไรอะยังแบบว่า มันที่เราตัดสินใจไปมันถูกแล้วเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเค้กรู้สึกว่าการ short sharp หรือว่าการรวดเร็วการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณมันจะช่วยเขาได้มากนะคะ ในเรื่องของการเลือกทางเดินชีวิตนับจากนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการจับคู่กัน ที่ค่อนข้างจะดี หมายความว่าสมมติว่าเขาเป็นหยินคุณเป็นหยางเงี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างอะ balance แล้วไปด้วยกันได้ดี คุณมีจุดที่เขาไม่มีจุดแข็งของคุณคือแบบกล้าตัดสินใจเด็ดขาดอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาที่แบบ indecisive หรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ หรือตัดสินใจได้แล้วก็ยังเก็บมาคิดมากอยู่เงี้ย คือคุณจะช่วยสนับสนุนตรงนี้เขาให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นไพ่ใบสุดท้ายนะคะ จะไม่มีการร้องไห้เสียใจ ในความสัมพันธ์นี้อีก อดีตคืออดีต หลังจากนี้มันจะมีแต่ความรักความสุขสิ่งดีๆนะคะ เค้กบอกได้แค่ว่าฝั่งเขาเนี่ยมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กรกฎเนาะหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากคุณมากๆที่เค้กพูดไปเมื่อกี้ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนธาตุลมได้นะคะ เมถุนตุลกุมประมาณนี้นะคะ โอเค น่ารักอยู่นะ เราดูอะไรเพิ่มดีไหม ไม่แล้วกัน กี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ